สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิปในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 9 วันนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรวันนี้เราก็จะมาใช้ไพ่2สำรับนี้ในการพยากรณ์ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะดูดวงนะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ทั้งคิวพิมพ์ถามตอบและคิวโทรนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์ค่ะ ก็สะดวกแบบไหนนะคะ ก็สอบถามทักถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คกันนิดนึงนะคะว่าข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีก 7 วันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ขอให้เพื่อนๆได้รับคำทำนายดีๆ ได้รับคำตอบดีๆด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีเลยค่ะ ข่าวดีในอีก 7 วันจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ จะมีข่าวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง จะมีโชคดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ ขอให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเปิดทางเปิดดวงให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ดูซิข่าวดีในอีก 7 วัน ทำบุญโรงทานไป2รอบแล้วนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆท่านด้วยค่ะ เดี๋ยววันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ ใบเตยก็จะมา บอกบุญอีกทีนึงนะคะ ก็จะไปทำโรงทานที่วัดป่าพุทธมิ่งมงคลนะคะ อำเภออัสสามารถ จังหวัด101นะคะ ก็ได้แซนด์วิชแยมนะคะ100กล่องและแล้วก็นมนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะเอาอะไรเพิ่มเติมนะคะ อันนั้นเดี๋ยวจะมาบอกบุญอีกทีนึงนะคะก็รอบที่แล้วก็ทำผัดไทยเนาะ ทำผัดไทย118ห่อ แล้วก็มี นมงาดำ มีขนมคัพเค้ก รอบก่อนก็เป็นแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิช แล้วก็มีขนมชั้น โอ้มีหลายอย่างเลยนะคะ โอเค ไพ่ออกมาค่อนข้างดีเลยค่ะ เป็นเรื่องราวที่ตัวเราเองเนี่ยนะคะ ได้รับความเป็นธรรม ได้รับความยุติธรรมเนาะ เป็นไพ่มหาเทวีนะคะ แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมา ไพ่พญาครุฑขึ้นมา มีใครนับถือบูชา พระแม่ปราวตี พระแม่สุรสวตี พระแม่ พระแม่ทุลคามีไหมคะ แล้วก็มีพระพิฆเนศพญาครุฑนะคะ มีไหมพระแม่ลักษมีด้วยใครที่มีเทพเทวดานะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายนี้ที่คุณบูชาอยู่ในอีก7วันนี้นะคะถ้าคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณจะมีโชคคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเห็นไหมคะรูปผู้หญิงหมายเลข41ที่กำลังนั่งทำงานดึกดื่นนะคะมีแก้วกาแฟอยู่ตรงนี้นะน่าจะทำดึกแล้วเนาะดื่มกาแฟแล้วนะคะใครที่กำลังรู้สึกว่าหน้าที่การงานการเงินเนี่ยมันตึงมันหนักอยู่ก็ทุกอย่างก้าวข้ามได้นะคะเพราะว่ามีรูปผู้ชายที่กำลังจะกระโดดข้ามกำแพงเนาะเห็นไหมกำลังจะปีนข้ามกำแพงมันก้าวข้ามก้าวผ่านได้นะคะความขยันหมั่นเพียรความกตัญญูกตเวทีที่เรามีนะคะดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลบิดามารดาเนี่ยตรงเนี้ยนะคะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ผ่านพ้นอะไรที่มันเป็นความยากลำบากผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แล้วก็ตื่นรู้นะคะมีความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะมีสิ่งดีๆปรากฏขึ้นนะคะได้รับความเป็นธรรมมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะปัจจัยเรื่องการงานการเงินเนี่ยมันเติบโตขึ้นนะคะแล้วก็ความสดใสนะคะก็จะเกิดขึ้นกับเราด้วยเพราะว่าไพ่พระพิฆเนศปางเด็กขึ้นมาถ้าเราหมด passion หมดไฟไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิตรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะไอความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมันจะทุเลาเบาบางลงมันจะรู้สึกสดชื่นสดใสมากยิ่งขึ้นจากที่รู้สึกแบบเอ้ยห่อเหี่ยวกับชีวิตจังเลยเหนื่อยกับชีวิตจังเลยนะคะเราก็จะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้นะคะมีสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความมหัศจรรย์เข้ามาเนาะแล้วก็พรที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะมีในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีในเรื่องของการสร้างฐานชีวิตที่มันมั่นคงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วเลือกฟังคลิปนี้เนี่ยนะคะใน7วันที่จะถึงนี้อุปสรรคเราก้าวข้ามก้าวผ่านได้นะคะที่ต้องระวังคือสุขภาพนะคะช่วงนี้อาจจะต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของไฟนะคะถวายไฟบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ตรงนี้ ก็จะทำให้ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยนะคะดวงเปิดมากยิ่งขึ้นนะคะหรือนะคะอย่าทำให้ที่ที่อยู่เนี่ยมืดนะคะต้องเติมแสงสว่างนะคะเปิดไฟหน้าบ้านหรือว่าในบ้านเนี่ยช่วงกลางวันนะคะก็เปิดผ้าม่านเปิดประตูหน้าต่างรับลมภายนอกรับแสงภายนอกเข้ามาด้วยอย่าให้อึมครึมอย่าให้มืดนะคะห้องนอนนะคะตอนเช้าก็เปิดผ้าม่านเปิดหน้าต่างนะคะรับลมรับแสงแดดยามเช้าไม่ให้มันมืดจนเกินไปเพราะว่าที่ไหนที่มันมืดเนี่ยมันจะดึงเอาพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานลบเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บความป่วยเข้ามาด้วยอันนั้นก็ต้องระวังนะคะเอาเป็นว่าภาพรวมเนี่ยใบเตยมองว่าค่อนข้างดีเลยนะคะงานในส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจหรือเป็นงานที่เป็นลักษณะของการที่เราเป็นเจ้าของกิจการก็ไปได้ดีเลยนะคะเติบโตเลยใน7วันนี้มีไอเดียในการหาเงินเราจะรู้สึกว่าช่วงนี้เราอยากทำงานนะคะอยากทำงานค่ะกิจกรรมที่ทำคือต้องได้ทำงานต้องได้ทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นเรื่องของงาน แล้วเราจะมีความสุขอะนะหรือเราอาจจะรู้สึกว่าการทำงานมันไม่เราไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้มาเคร่งเครียดอะไรนะคะอยู่ในจุดที่มีความสุขกับการทำงานหาเงินนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เปิดฟังคลิปนี้ข่าวดีในอีก7วันคือทิศทางการงานการเงินก็ค่อนข้างดีนะคะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราปลอดภัยนะคะเรามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยนะคะก็เป็น10ใบที่ขึ้นไพ่ในด้านลบแค่ใบเดียวเองเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะมันดีอยู่แล้วอะไรที่ดีอยู่แล้วเราก็เสริมกำลังใจให้กำลังใจกันนะคะทีนี้เรามาดูต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะว่าพลังงานจะเป็นยังไงจะมีอะไรดีๆเข้ามาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะจะมีโชคดีๆไหมช่วงนี้จะใช้ไพ่ Universe บ่อยมากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่า ไพ่ Universe เนี่ยก็ถึงจะเป็น Oracle Card แต่ก็เป็น Oracle Card ที่ค่อนข้างอ่านง่ายนะคะทีนี้เรามาดูจากชุดนี้สำหรับนี้นะคะว่า ตัวเราเองเนี่ยจะมีข่าวดีๆอะไรเกิดขึ้นในเร็ววันนะคะดูซิจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นไหมนะคะเราก็จะไปดูกัน ในอีก7วันนี้นะคะ7วันก็ไม่นานเนาะนับแป๊บเดียวนะคะ7วันและอะไรอย่างนี้ ไพ่ใบแรกมานะคะเป็นไพ่อยู่รอดปลอดภัยนะคะหมายเลข27ไพ่ของความเมตตามหานิยมมาบางคนไปลงนะนะคะ ก็ดีนะอันนี้ดีเลย มาถูกทางเลยนะคะมีเมตตามหาเสน่ห์ครูบาอาจารย์นำทางเนาะ ไพ่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษา ผ่านพ้นพยานอันตรายต่างๆนะคะแคล้วคลาดปลอดภัย มีใครนับถือเฮ่งเจียไหมคะออกฤทธิ์ออกเดชนะคะ ช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าเรามีพลังมีอำนาจในตัวเองค่ะแล้วเราก็เซนส์ดีเซนส์แรงด้วยนะคะไพ่บุญสัมพันธ์ค่ะเป็นเรื่องของเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะเป็นเรื่องของโชคดีๆโอกาสดีๆที่จะเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ ไพ่ขยันหมั่นเพียรนะคะโอ้ดีมากเลยนะเนี่ย ยิ่งขยันก็ยิ่งดีแหละใน7วันนี้นะคะ ยิ่งขยันก็ยิ่งดียิ่งมีโชคยิ่งมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะ หยิบจับอะไรทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีข้าทาสบริวารนะคะใครที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการมีบริวารมีลูกน้องนะคะใต้บังคับบัญชาต่างๆก็ค่อนข้างได้รับการสนับสนุนตรงนี้นะคะ ความยากจนเข็นใจความยากเย็นเข็นใจต่างๆถูกปัดเป่าบรรเทาเบาบางเนาะ แล้วก็มี ความสุขในอาหารการกินนะคะอยู่ดีกินดีนะคะ นะไม่ได้ขัดสนเรื่องอาหารการกินนะการเงินการทองก็คล่องตัวดีนะคะ ผ่านพ้นนะไม่ต้องเป็นกังวลเลยผ่านพ้นไปได้ช่วงนี้ก็ทำบุญนะบริจาค นะคะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นทำบุญโรงทานก็ได้นะคะเป็นเศรษฐีใจบุญเนาะแล้วก็ บริจาคตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์นะคะ ทำบุญกับเด็กน้อยนะคะกับคนที่อายุมากแล้วคนแก่นะคะ หรือ ทำบุญกับคนที่เขาไม่มีจริงๆก็แบ่งปันไปนะคะตรงนั้นมันก็จะเป็น พลังบุญที่จะหนุนนำให้ชีวิตของเรามันมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ คือไอ้ความขยันของเราอย่างที่บอกว่าใน7วันนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราขยันเป็นพิเศษน่ะ อะไรก็ได้ทำทำทำขยันขยันเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาเองเพราะว่าคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วหนักเอาเบาสู้นะคะความสำเร็จมันเกิดจากการลงไม้ลงมือมันอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วมันถึงจะสำเร็จ การงานก็ ขยันนะคะบางท่านเป็นวิศวกรรมแล้วก็เป็นวิศวะเป็นตำรวจทหารทำงานในเครื่องแบบหรือว่าขนส่งนะคะโลจิสติกต่างๆหรือ รับเขาเรียกอะไรต่อยอดมรดก หรือทำกิจการของครอบครัวต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะยิ่งขยันยิ่งรวยทำงานแลกเงินนะคะสามารถตั้งตัวได้จาก1สมอง2มือนะคะเสี่ยงโชคยังไม่เหมาะเท่าไหร่บริวารก็โอเคค่ะ ค่อนข้างฟังค่อนข้างที่จะบอกกันได้นะคะเชื่อใจกันแล้วก็ มีคู่แท้นะคะคู่จริงคู่ทุกข์คู่ยากนั่นแหละนะคะคือลำบากแล้วก็ เติบโตชีวิตเติบโตก้าวหน้าไปด้วยกันอ่ะลำบากไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันแต่ก็ เอาชนะความยากลำบากได้นะคะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็เป็นคู่ที่ดีนะคะใครทำแฟรนไชส์ก็เป็นช่วงที่ ผลงานหรือสินค้าเป็นที่ประจักษ์ในวงกว้างเนาะ ผลิดอกออกผลงดงามเลยนะคะตัวเราเองเป็นคนที่ว่องไวมีปฏิภาณไหวพริบดีนะคะขยายสายงานค่ะเติบโตนะคะบางท่านเกิดปีวอกนะคะเกิดปีมะโรงปีมะเสงปีมะเมียปีมะแมนะคะหรือว่าเป็นปีฉลูนะคะก็ค่อนข้างถูกโฉลกดีนะมาฟังคลิปนี้ก็มีอะไรดีๆเข้ามานะคะมีเครื่องอำนวยความสะดวกบางคนได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่นะในสัปดาห์นี้ได้รถใหม่ได้รองเท้าใหม่ได้เสื้อผ้าใหม่ได้ของที่มันเป็นประโยชน์กับเราเนาะหรือเราอาจจะได้ถวายของมงคลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ใน7วันนี้นะคะ แล้วก็ ลูกน้องในสายงานนะคะก็ให้ความช่วยเหลือหรือใครมีเพื่อนร่วมงานช่วงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามามีโชคดีๆเข้ามานะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมโอ้โหมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่ามันติดขัดอะไรนะคะบุญสัมพันธ์ถึงได้เปิดมาเจอคลิปนี้โชคดีๆถึงได้เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังจิตกำลังใจให้เราได้แบบต่อยอดได้พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันรู้สึกว่ายังไม่ลงตัวเนี่ยนะคะมันก็จะได้ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะก็วันนี้เรารับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์4747นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆโชคดีมีสุขประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะขอบคุณค่ะ